สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันแม่หมอโหรใจบุญกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนมิถุนายน ท่านใดที่เกิดราศีเมถุนหรือลัคนาเมถุนลองเข้ามาเช็คดวงดูนะคะ ว่าดวงคุณจะเป็นเช่นไร ดูดวงดูไว้เป็นความบันเทิงไม่ต้องจริงจังหรือซีเรียสเน้นทำนายภาพรวมไม่ได้เจาะจงเฉพาะดวงใครดวงหนึ่งนะคะ หรือท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาที่ ไอ ดี Line Nunyuwadee ได้นะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ต้องบอกว่า ในช่วงเดือนนี้นะคะ ดาวเจ้าเรือนของคุณนะคะ ก็เป็นดาวพุธนะคะ ก็ชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจานะคะ เป็นคนที่คุยเก่งมีวาทศิลป์ในการพูดนะคะชาวเมถุนเนี่ยมีดาวอังคารกับดาวศุกร์รอยอยู่ในดาวเจ้าเรือนของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีมีโอกาสที่จะมีอารมณ์ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์หุนหันพลันแล่นมากขึ้น อารมณ์ร้อน หงุดหงิดง่ายโมโหง่ายนะคะ หรือทำอะไรแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันรีบเร่งมันด่วนนะคะ มันมีโอกาสที่จะทำอะไรแล้วมันผิดพลาดได้ง่ายด้วยเช่นกันนะคะ ด้วยอิทธิพลของดาวอังคารที่รอยอยู่ในดาวเจ้าเรือนของคุณเนี่ยส่งผลให้คุณเนี่ยมีความอารมณ์ร้อน หรือมีเหตุให้เกิดการวิวาทะกับคนรอบข้างได้ มีโอกาสที่จะขัดแย้ง มีปากมีเสียงกับคนรอบข้างได้ด้วยเช่นกัน เช่น คนในครอบครัวของคุณนะคะ มีปากเสียงกับคนในครอบครัวของคุณ หรือมีปากเสียงกับเพื่อนฝูงได้ด้วยเช่นกันนะคะ ด้วยอิทธิพลของดาวอังคาร ส่งผลให้คุณเนี่ยหงุดหงิดง่าย อารมณ์ร้อนมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะคะ ในด้านของอารมณ์ให้ดีนะคะ ชาวเมถุนเนี่ยมีดาวศุกร์รออยู่ในเรือน ดาวเจ้าเรือนของคุณก็เป็นช่วงนี้ก็จะมีความ เขาเรียกว่ามีการแต่งเนื้อแต่งตัวมากขึ้น ชอบแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ รักสะอาดสะอ้านมากขึ้นนะคะ ดูแลเสื้อผ้าหน้าผมเป็นอย่างดีนะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณเนี่ย มีโอกาสได้ได้ได้ไปซื้อเสื้อใหม่นะคะ ซื้อเสื้อผ้าใหม่ ซื้อเครื่องสำอางใหม่นะคะ ทำผมใหม่ เปลี่ยนแปลงบุคลิกตัวเองใหม่เกิดขึ้นเป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ ดวงชะตายังบอกอีกว่า ดาวเจ้าเรือนของคุณนะคะ ก็ในช่วงเดือนนี้นะคะ ไปอยู่ใน ไปอยู่ในภพลาภะด้วย ตนุลาภะก็มีโอกาสที่จะมีลาภผลได้ด้วยตัวเอง มีโอกาสที่จะมีความโชคดีบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวของคุณเองนะคะ ช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะมีความโชคดีบางอย่างเข้ามานะคะ ตนุลาภะเนี่ยนะคะ ก็แปลว่า ไม่ว่าคุณจะคิดอะไรนะคะ มีหัวคิดมีไอเดียยังไงเนี่ยก็คือให้ลงมือทำไปเลยในสิ่งนั้นนะคะ มีโอกาสเกิดความโชคดีนะคะ แล้วก็ ต้องมั่นอกมั่นใจตัวเองนะคะ ช่วงนี้ตัวของตัวคุณเองเนี่ยจะนำความเจริญมาให้ จะนำสิ่งดีมาให้นะคะ ดวงยังบอกอีกว่า ดวงชะตาของคุณเนี่ยนะคะ ดาวตนุของคุณก็ไปอยู่ในเรือนปุตตะด้วยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะ มีความเป็นเด็กมากขึ้นนะคะ มีหัวคิดมีไอเดียที่มันสร้างสรรค์มากขึ้น มี มีการริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆนะคะ ให้กับตัวเองนะคะ เช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน คุณมีหัวคิดทางการงานที่มันแตกต่างจากคนทั่วไป มีไอเดียแปลกๆเข้ามา หรือจะแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะหารายได้หรือมีช่องทางในเรื่องของงานเนี่ยด้วยตัวของคุณเองนะคะ คุณมีโอกาสที่จะค้นพบความถนัดของตัวคุณเอง ว่าคุณชอบสิ่งไหน ชอบทำอะไร ถนัดด้านไหนนะคะ คือดวงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิด การริเริ่มอะไรใหม่ๆ เกิดสิ่งใหม่ เกิดโปรเจกต์ใหม่ๆ เกิดหน้างานอะไรใหม่ๆ เกิดสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีกว่าเดิมเข้ามาให้กับดวงชะตาของคุณนะคะ ชาวราศีเมถุนถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงิน การเงินของคุณไปอยู่ในราศีกรกฎนะคะ ก็ต้องบอกว่า ดาวการเงินเนี่ยนะคะ ก็ไปอยู่ในภพสุภาด้วย ก็มีโอกาสที่จะ ท่านใดที่มีเงินหรือมีรายได้จากต่างประเทศเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าการเงินตรงนี้ยังอยู่ในมุมที่ดีนะคะ ยังพอที่จะเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะดีขึ้นหรือขยับตัวดีขึ้น ท่านใดที่มีรายได้จากต่างประเทศ หรือต่างถิ่นแดนไกล รายได้ตรงนี้ก็ยังจุนจุนเจือครอบจุนเจือตัวคุณเองอยู่นะคะ หรือว่ามันก็ยัง มันยังดีนะคะ ยังดีกว่าเดิมละกันนะคะ มันต้องดีกว่าเดิมในเรื่องของการเงินการทอง ดวงชะตายังบอกอีกว่า เรื่องเงินเรื่องเงินเนี่ยนะคะ มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนเข้ามานะคะ หรือหาเงินได้มากขึ้น หาเงินได้เพิ่มขึ้น นะคะ มีมีหัวคิด มันต้องมีหัวคิด มีไอเดีย หรือมี ความคิดริเริ่มอะไรบางอย่างเกิดขึ้นให้กับดวงคุณนะคะ แล้วคุณก็จะมีไอเดียในการหาเงิน มีไอเดียในการสร้างรายรับใหม่ๆเข้ามาด้วยตัวของคุณเองละกัน เพราะว่าตัวของคุณเองนั้นเนี่ยจะนำความเจริญ นำโชคนำลาภมาให้กับดวงชะตานะคะ ไม่ต้องไม่ต้องหวังพึ่งใครนะคะ พึ่งตัวเองดีที่สุดในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ สุขภาพของชาวราศีเมถุนนะคะ ต้องระวังเกี่ยวกับ อุบัติเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง เดินทางไปไหนมาไหนต้องระวังในเรื่องของการขับรถขับรา หรือจะแปลอย่างหนึ่งว่า มีดบาดของแหลมทิ่มตำนะคะ เลือดออกนะคะ ต่างๆนานา ไม่ว่าคุณจะอยู่บ้านหรืออยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยให้มีสตินะคะในการดำเนินชีวิตเพราะว่าดวงมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุนะคะได้ง่ายเจอทำกับข้าวอยู่เนี่ยในครัวก็เจอมีดบาดนะคะหรือปิดหน้าต่างเนี่ยก็คือหน้าต่างหนีบมืออย่างนี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงมีเกณฑ์เลือดตกยางออกด้วยเช่นกันรวมไปถึงมีโอกาสเป็นกล้ามเนื้ออักเสบนะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยนะคะยังบอกอีกว่ามีโอกาสที่จะปวดหลังนะคะปวดเอวปวดข้อนะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดี ชาวราศีเมถุนถ้าพูดถึงเรื่องงาน เรื่องงานของคุณนะคะดาวการงานเนี่ยก็ไปอยู่ในราศีมีนเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องงานนะคะกัมมะปัตตนิด้วยนะคะก็มีโอกาสที่จะเกิดคู่หุ้นส่วนคู่ธุรกิจ คู่เกิดคู่ลงทุนหรือคู่ค้าบางอย่างนะคะกับคนที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจเช่น คุณมีการลงทุนบางอย่างร่วมกับคู่ครองคนรักก็ได้สำหรับท่านที่มีคู่ครองคนรักนะคะหรือคุณมีโอกาสรวมลงทุนอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันเป็นหุ้นส่วนกับเพื่อนฝูงที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจก็ได้นะคะจะเป็นในลักษณะนี้เรื่องงานเนี่ยมีโอกาสเกิดในเรื่องของอาชีพใหม่ๆทางการงานนะคะมีโอกาสที่จะ มีการพัฒนาศักยภาพตัวเองทางการงานเรื่องงานต้องมีโชคเรื่องงานเกิดสิ่งดีทางการงานได้หยิบจับงานอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะหรือคุณ มีโปรเจกต์ ใหญ่ๆหรือโปรเจกต์ใหม่ๆให้คุณต้องรับผิดชอบดูแลละกันนะคะเรื่องงานถามว่าดีไหมในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็ต้องบอกว่าใน ดวงดาวนะคะก็คือเรื่องงานถือว่าดีจะต้องดีขึ้นท่านใดที่มีปัญหาเรื่องงานตกงานนะคะต้องบอกว่าในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยจะมีเหตุแห่งงานให้คุณได้ทำ นะคะไม่ว่าคุณจะอยู่บ้านหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่มีงานทำเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะได้ทำงานทำงานที่บ้านก็ได้อยู่ดีมีธุรกิจบางอย่างเข้ามาให้คุณได้ทำอาจจะเป็นธุรกิจออนไลน์ก็ได้ธุรกิจไม่มีหน้าร้านก็ได้เป็นไปในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ มันจะเกิดช่องทางบางอย่างเข้ามาให้ให้ตัวคุณเองละกันนะคะเพราะว่าดวงเนี่ยมันต้องมีโชค โชคจากตัวเองนะคะ ก็หลักๆแล้วเนี่ยดวงชะตาของชาวราศีเมถุนเนี่ยในช่วงเดือนพฤษในช่วงเดือนมิถุนายนมีเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะจะได้ทำคลิปอัพคลิปทุกๆวันนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ